สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงสู่ผู้สู่คน เนาะ มา คลิป วิธีเฮ็ดก่อนหน้านี้น้องบีได้อัดแล้ว พอดีมีอุปสรรคนิดหน่อย เนาะก็เลยได้มาอัดคลิปใหม่พี่น้อง มื้อนี้น้องบีได้เห็ดป่ามา ไฟ ดังเตาฟืนเลย แก๊สหมดนี่จากพี่น้อง โอ้เฮ็ดอยู่ดีๆ พอนได้หม้อฟดซ้ำแก๊สน้องบีหมดทั้งสองถัง มันค่ำแล้วเลยได้มาดังไฟ ตะลิโตนสาดเจ้าของ มีแต่แนวอุปสรรคคักอุปสรรคแน่ เนาะพอดีน้องบีไปเก็บเห็ดป่ามาพี่น้อง นี่ อันก็จะมีพวก เห็ดละโงกบ่ได้นำเพิ่นดอก เป็นพวกเห็ดหนางัวเป็นเห็ดไอ้ไข่ เห็ดไข่เห็ดกอเห็ดดินเห็ดน้ำหมางสิแม่พี่น้อง แล้วก็เห็ดปวก ก็เลยเอามาแกง นี่ แกงอันนี้คือน้องบีแกงแล้วคันเฮาอยากเฮาก็กินได้เลยแต่ว่าคัน มันหลายอันนี้น้องบีแกงหม้อใหญ่เลยได้มาตาหนึ่งพี่น้องไปเก็บมา มันหม้อใหญ่น้องบีแกงแล้วน้องบีก็สิใส่ช่องฟรีซแหม หายใส่ถุงหรือผู้ใดมีกระปุก แต่ว่ากระปุกมันจะบ่ค่อยอัดแข็งปานใดเนาะ น้องบีก็เลยเป็นกรอกใส่ถุงเลย แล้วก็ให้มันเย็นซะก่อนให้เอาเข้าทั้งช่องฟรีซ เนาะก็เก็บอาหารได้โดน ถนอมอาหารได้โดน ยามเวลาเฮาอยากเฮาก็แฮ่งอุ่นกินได้เลยบ่ต้องมาปรุงหยังอีกพี่น้อง อันนี้น้องบีปรุงรสชาติแล้วเรียบร้อยเนาะที่น้องบีใส่ก็สิมีตะไคร้ มีตำพริกแห้งหรือตำพริกสดใส่ก็ได้อันนี้น้องบีตำพริกแห้งใส่ เนาะแล้วก็ใส่เป็นข้าวเหนียวข้าวเม็ดลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคันถ้าข้าวมันเปลี่ยนสีเป็นสีแดง เฮาบ่ต้องกินเลย มันเบียพี่น้องคันข้าวยังเป็นสีปกติเฮาก็กินได้เนาะอันนี้เป็นวิธีของที่โบราณยายเราพาเฮ็ดเนาะ ให้พาสังเกตเบิ่งข้าวนี่ นี่ เฮาเอาใส่อันนี้บ่ได้สุกเด้น้องบีเพิ่งเอาลงใส่เพราะว่าแก๊สมันหมดนี่จากน้องบีพี่น้อง น้องบีเลยได้มานั่งดังไฟใหม่ แก๊สมันหมด เก็บมาได้ตะกร้าหนึ่งไปนำแม่ ไปกับแม่กับน้าด่วน ไปนำกันแต่ว่าคนอยู่ในป่ากะมีเรื่อยๆอยู่ นี่ ก็แกงพุ่นล่ะเดี๋ยวมันสุกเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็สิเป็น ไอ้ผักที่เราสิใส่ก็สิมี ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮา แล้วก็ผักไทรอยู่หน้าบ้านพี่น้อง นี่ยอดผักไทร นี่ ที่น้องบีเก็บมาใหม่ๆเลยอยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวให้มันสุก เดี๋ยวน้องบีจะเอาลงหม้อ เอาลงอันนั้นเลย ลงแกง ลงใส่กัน ยามนั้นเฮาก็กรอกใส่ถุง เฮาอยากเฮาก็แฮ่งเอามาอุ่นแหมพี่น้อง อัดช่องแข็ง นี่ อัดช่องฟรีซไว้เลย อยากยามใดก็อุ่นกิน นี่ เฮาก็รอให้หม้อเดือดเด้อพี่น้อง ต้องให้หม้อเดือดจักประมาณสองหรือสามเที่ยวก็ได้พุ้นเด้ มันแฮ่งสินั่น ต้องต้มโดนจักหน่อย มันเป็นเห็ดป่า มันบ่แม่นคือพวกเห็ดเฟียงเนาะ อันนี้มันเป็นเห็ดป่า ต้องต้มโดนเติบ ต้มโดนจักหน่อย ที่เฮาต้มแล้ว หรือเฮาปรุงแล้ว คันถ้าเฮาแม่นอยากป่นอยากหยัง เฮาก็ตักป่นเลยก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาปรุงรสแล้วเนาะ อันนี้น้องบีปรุงแล้วเรียบร้อย คันเฮาอยากก็กินได้เลย คันวิธีถนอมอาหารคือน้องบีแกงแล้วนี่ น้องบีสิอัดช่องแข็งไว้เลยเด้อพี่น้อง ให้มันเย็น ให้มันเย็นซะก่อน ให้เอาขึ้นทางช่องแข็ง บัดนี้เวลาโดนๆ บัดเทื่อยามมันบ่มีพุ้นล่ะ เฮาก็แฮ่งเอามาอุ่นกิน ยามมันหลายเฮาก็เก็บไว้พี่น้อง บ่ได้ใช้แบบบ่ได้กินเลอะเซอะแหม เก็บไว้เวลาเฮาอยากคักๆ ยามมันบ่มี เฮาก็แฮ่งได้มาคอยอุ่นกิน เทื่อบ่มีกับข้าวเนาะ แฮ่งไปยากมายากเดี๋ยวนี้ ไปไสกะลำบาก เพราะว่าบ้านน้องบีกะ คือว่าล่ะพี่น้อง มันกะหลายคนกะระแวงไปแน่เนาะ เฮาบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นบ่เป็น เฮากะไปตลาดตะลีหยัง เฮากะเก็บไว้จั่งซี้ล่ะ เก็บไว้ คันมันอยากยามใดกะแฮ่งอุ่น โอ้ย ควัน ควันเข้าดังน้องบี ฟืน โอ้ย ทั้งเว้าทั้งไห้แล้วพี่น้อง ว้าย ควัน ทำใจจักหน่อย เพราะว่ามันบังทางนั้น มันบ่ได้โล่งเนาะ มันบังแก๊สหมดทั้งสองเตา ก็เลยได้ใช้อันนี้ เลยได้ใช้เตาฟืน เพราะว่ามันค่ำ มันไปเติมก็บ่ได้ มัน 6 โมงแล้ว 6 โมงกว่าสิทุ่ม เพิ่นไปกะเทื่อเพิ่นปิดแหมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเทื่อน้องบีมีโอกาส เดี๋ยวน้องบีสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ในป่าที่เฮาเก็บ มื้อนี้น้องบีก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป เอาเด็กน้อยไปฝากไว้ท่ง กลับมาประมาณ 10 โมง 5 โมง น้องบีก็แฮ่งไปรับเอาเข้ามาเนาะ น้องบีก็เฮ็ดเวียกต่อเลย บรรยากาศกะสิครึ้มๆแล้วล่ะพี่น้อง ก็เริ่มมืดลงมืดลงแล้ว 6 โมงกว่าใกล้จะทุ่มครึ่งได้นี่ล่ะเนาะ เวลานี้ ให้มันฟดมันเดือด นี่เห็นบ่ มันก็เริ่มฟดแล้วเด้ นี่ บ่ทันได้สุกเด้อพี่น้อง ให้มันฟด แต่ว่ามันสุกแล้ว แต่ว่าเฮาแฮ่งรอให้มันฟดโดนๆ จักหน่อย ขออภัยเด้อ คันภาพสั่นเนาะ น้องบีหันบ่เห็นขากล้องไปไสบุ เมี้ยนของกลับมาแต่เก็บเห็ด น้องบีกะคาเมี้ยนของซักผ้าเฮ็ดอีหยังแหน่ จะเก็บไว้แก่ใด นี่ ฟองอากาศคันมันหลายเฮาก็ซ้อนออก แกงเห็ด แกงเห็ด ยามเฮาบ่มีกินพุ้นล่ะพี่น้อง เฮายังได้เอามาอุ่นกินได้แหม ยามมันหมดหน้าเห็ดป่าจั่งซี้นะ มันหมดเป็นเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ามันสิมีตลอดเด้ ต้มเข้าตู้เย็นไว้เลย ที่น้องบีต้มแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่ผักแล้วนี่คือน้องบีให้มันซึมเข้าในเนื้อแหม เข้าในเนื้อเห็ด เวลาเฮามาอุ่นกินมันก็แบบจะยังได้รสชาติคงที่อยู่ แต่คันเฮาแบบเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าหยังเลย ที่บ่ทันได้ต้มบ่ทันได้ปรุงรส มันจะเป็นรสชาติจืดๆ เห็ดใหม่ๆ เฮาเก็บมาคือเฮาต้ม ต้มไปเลยพี่น้อง หรือว่าเฮาสินึ่งก็ได้ ผู้ใดที่บางคนเพิ่นก็นึ่ง นึ่งเสร็จเพิ่นก็เอาเก็บเข้าตู้เย็นเลยจั่งซั้นก็ได้คือกัน แต่ว่าบ่ต้องปล่อยสดๆ เอาเข้าตู้จั่งซั้นบ่ได้ มันจืดน่ะนะพี่น้อง มันสิบ่ได้รสชาติเห็ดปานใดเนาะ ฟองอากาศ อันนี้น้องบีก็ปรุงรสแล้วเด้ น้องบีใส่น้ำปลาแดกแล้วก็เพิ่มเกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่ผงนัวเนาะ ใส่ผงนัวลง ผู้ใดมักไอ้ส้ม ใส่ขามเปียกหรือว่าใส่ใบส้มโมงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีใบส้มโมง ใบส้มโมงหรือว่าใบผักติ้วจั่งซี้ก็ได้เด้อ ผู้ใดมี อันนี้อยู่บ้านเฮามันบ่มีใบส้มโมง บ่มีใบผักติ้ว ก็เลยบ่ค่อยได้ มันบ่ค่อยมีแหม ก็เลยบ่ค่อยได้ใส่ อันนี้แล้วก็น้องบีก็เลยใส่เป็นผักไส่แล้วก็ผักอีตู่ลงไปเนาะ มันก็สิได้ความแบบขมอำลำจักหน่อยของเนื้อของน้ำผักไส่ มันจะขมอำลำของน้ำผักไส่ แล้วก็สิได้กลิ่นหอมของผักอีตู่นำเด้ โอ้ พ่อเข้ามาในบ้านมื้อนี้ พู้น เพิ่นเห็นพ่อใหญ่เพิ่น พู้น ฮ้องดีใจคักพี่น้อง คันพ่อใหญ่เพิ่นเข้ามาในบ้าน เพราะว่าพ่อเด็กน้อยเพิ่นตัดหญ้า เพิ่นเอาหญ้าให้ควายให้อิหยังอยู่นะ พ่อลาวเข้ามาเบิ่งข่าว หรือแม่นมานอนในบ้านหรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนมันสุก เอาผักลงเลยพี่น้อง แสบตา โอ้ย อยู่ไกลบ่ได้พี่น้อง นั่งไห้มันกวน มันเฮ็ดยามมื้อแลงแล้วมันควันตีกลับแหมพี่น้อง มันลมตีกลับ เฮ็ดยามมื้อเช้ามันก็ยังไคจักหน่อย ไห้เลย ทั้งแกงเห็ดทั้งไห้ เฮ้ย ไห้กับแกงเห็ด เดี๋ยวรอมันฟดอีกแป๊บหนึ่งเนาะ กามันฟดจักหน่อย เฮาก็แฮ่งไปเอาผักลงกะได้ที่ นี่ มั่วบ่ มั่วกล้องบ่ กล้องมันมั่ว อายฮ้อน เดี๋ยวน้องบีซิมมันก่อนพี่น้อง หลังจากที่มันฟดได้ที่แล้ว เป่าฮ้อนๆ เฮ้ย สุดคำบรรยาย เดี๋ยวน้องบีจะเอาผักลง ผักที่เฮาล้างเตรียมไว้ โอ้ย แสบตา จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดของเรา เดี๋ยวน้องบีก็จะปรุงลงเนาะ นี่ น้ำผักใส่ก็สิออก ก็สิหอมผักอีตู่พร้อม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องบีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแกงเห็ดป่าบ้านๆ เนาะ แซ่บๆ นำกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำ สำหรับมื้อนี้เมนูแซ่บๆ ล่ำลาไปก่อนพี่น้อง ไผอยากก็มาเด้อ สิอัดช่องแข็งไว้ให้โควิดหมดก่อนเด้อ อย่าฟ้าวมาเด้อ เว้าเล่นซื่อๆ <laughs> จุมื้ออยู่นำบ้านน้องบีกะระวังยากอยู่พี่น้อง ไปไสมาไสกะเริ่มสิออกยากกะละเนาะ ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า